สบายดีทุกคน ยินดีต้อนຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງ lastyle ແລະມື້ນີ້ນ້ອງຊິພາທຸກຄົນມາກິນສົ້ມຕຳກັນເນາະ. <laughs> ມາທຸກຄົນ ມາກິນສົ້ມຕຳນຳກັນເນາະ, ส้มตำปูปลาร้า. ຫິວເຂົ້າແຮງມາຈາກງານຮັບປະລິນຍາ. ຄຳໂຕໆເນາະ. ກິນໄກ່ກັນ. ເປັນຫຍັງພໍອີ່ມແລ້ວມັນຮູ້ສຶກວ່າບໍ່ປ່ຽວກະຫວານ ບໍ່ຫວານກະເຄັມ ເປັນຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້. ອັນນີ້ກໍຄືອີ່ມແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ພໍອີ່ມແລ້ວຮູ້ສຶກວ່າປ່ຽວ ຕອນເລີ່ມກິນຫັ້ນ ແຊບ ແຊບທຸກຢ່າງ. ກິນກອບໃສ່ບໍ່ເບິດເນຍ ນ້ອງໄກ່ເຫຼືອໜຶ່ງ. ສົ້ມຕຳກັບບັກຫຼາຍໆ ส้มตำ ຕຳຫຸ່ງກະກິນຫຼາຍຄົນ ເບິດຢູ່ສອງຄົນນະ ຄົນໜຶ່ງກິນບໍ່ເບິດ ເຂົາໃຫ້ຫຼາຍຢູ່ເດ້ ຖົງ 50 ບາດ. ນ່ອງໄກ່ອັນລະ 10 ອັນນີ້ກໍຄືປີກກັບນ່ອງ ເຂົ້າໜຽວຫໍ່ລະ 10 ບາດ.
กินบ่หมดแล้วทุกคน อิ่มละ <laughs> เดี๋ยวเฮาก็สิมาต่อแจ่วหมากม่วงกัน เดี๋ยวเฮาก็สิมาต่อนำแจ่วหมากม่วงเนาะทุกคน นี่ที่เฮาไปเก็บมาหน้าหอทุกคน นี่มะม่วงของเฮา แล้วก็มีแจ่ว แจ่วหั้นตำไว้แต่โดนแล้ว นี่ประจำที่โต๊ะหนังสือเลยทุกคนเอ้ย และอันนี้ก็เหลือจากเมื่อวาน อยู่ซื่อๆ ก็ดันซื่อบื้อไปหาหม่องเจ็บ เฮาก็สิกัดแบบกรวบๆ เลยเนาะทุกคน เราจะไม่เทค่ะ นี่มันก็ไม่สิมีซ้ำๆ เพราะว่าเมื่อวานเนาะ <laughs> หลังจากกินส้มตำก็ต่อด้วยของเปรี้ยว เขาต่อด้วยของหวาน แต่ว่าเฮาต่อด้วยของเปรี้ยว <laughs> แซ่บ สຽงยำก็แบบขวดขาด ขวดขาด ทุกคน น้องสิลองกินทางในมัน มันสิเป็นรสชาติจั่งใด เห็นแต่ว่าในคลิปคนอื่นเขากินกัน เป็นตาแซ่บ บัดนี้มื้อนี้เฮาสิมาลองเบิ่ง มาลองเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใด ว่าแต่เม็ดมะม่วงมันกินได้บ่วะ กินได้ละมั้ง เห็นคนอื่นเขาก็กินกันเนาะ มันก็บ่ขม มันก็บ่อีหยังเด้ เพราะว่าเปลือกมะม่วงมันก็ขมอยู่แล้วนะ ถ้าหน่วยประมาณนี้มันบ่ขมแล้ว แต่ว่าหน่วยน้อยๆ ส่ำนี้มันขม มันก็เลยแบบกลมกลืนกันไปกับเม็ด บ่ขมเลย ถ้ามีน้ำแจ่วปลาแดกนี่แฮงแบบ โอ้ย สุดยอด และสำหรับคลิปของในมื้อนี้ก็ขอตัวลาจบไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ lastyle แหน่เด้อทุกคน สบายดี <laughs>